วันนี้เราจะมา ขุดหน่อกันนะครับขุดหน่อกล้วยก็เลือกหน่อกล้วยแล้วนะครับได้เอาสองหน่อที่จริงแล้วก็ควรจะขุดกอละหน่อนะครับตั้งแต่ว่า อันนี้มันอยู่สองหน่อ ครับแล้วฝั่งนู้นมีหน่อนึง ทางนี้หน่อใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นสองหน่อนี้ก็ไม่ควรจะเอาไว้เมื่อไม่ควรจะเอาไว้เดี๋ยวนะ นะครับ ฝั่งเนี้ยนะมันมีหน่อใหญ่รองนะแต่ยังนะครับ แล้วฝั่งนี้มันมีแล้วหน่อนึงเพราะฉะนั้นหน่อที่จะขุดก็คือหน่อนี้กับหน่อนี้นะครับมันจะ ขุดได้พอสมควรเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อน เพราะว่ามันมีสองหน่ออยู่ข้างๆแล้วไง โอเคคงได้เนาะ สำหรับเสียมที่จะใช้นะครับต้องคมจริงๆนะครับ ไม่ใช่เสียมตามตลาดนะครับมีน้ำหนัก คือต้องเป็นเสียมที่หนักพอสมควรนะครับพอเวลาเราแทงลงไปเนี่ยมันจะต้องขาดแล้วก็ ไม่ซ้ำแผลหลายรอบเพราะมันไม่ซ้ำแผลหลายรอบเนี่ยกล้วยก็จะไม่ค่อยเป็นบาดแผลไม่ค่อยช้ำ เพราะฉะนั้นอย่าใช้เสียมขุดกระชาย ครับถ้าพอได้หน่อยก็ไอเสียมแทงปาล์มนะครับแต่น้ำหนักมันยังไม่ได้ไง อันนี้ต้องถ่วงน้ำหนักนะครับถ่วงน้ำหนักให้มันหนักเพื่อเราแทงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทะลุเลย ทะลุถึงเรียกว่าหน่อขาดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความบอบช้ำของหน่อและต้นแม่ก็จะน้อยลงไปนะครับนะฮะ เดี๋ยวลองดู การขุดนะครับ ก็แทงลงไปตรงๆเล็งให้ดีครับเล็งให้ดี คือต้องเตรียมพื้นที่ก่อน นะครับตรงเนี้ย เราจะเอาตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านแล้วก็เซาะด้านนี้ด้านนี้ นะครับเซาะ ตัดรากก่อน ตัดรากของเง่าก่อน นะครับ เราจะได้คำนวณถูกว่า เง่านี้ลึกแค่ไหน แล้วก็อย่าให้รากของต้นแม่มันขาดเยอะ โอเคได้ประมาณนี้ละ เล็งให้ดีครับ นะครับ ขาดแล้ว เห็นไหมฮะ แล้วเงาก็จะสมบูรณ์แล้วก็ไม่แตกนะครับ อย่างนี้ถ้าเอาไปปลูกเลยก็ติดนะฮะ นะครับสังเกตนะเงาจะไม่แตกเลย มันก็จะไม่กระทบกระเทือน กับต้นแม่มากนัก อันนี้ก็กบๆด้วย เงานี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตัดรากก่อน อย่าให้เขาเรียกว่าพยายามให้ต้นแม่มันกระเทือนน้อยที่สุดครับ หาเง่าให้เจอนะครับ บางทีข้างบนเนี่ยมันดูเล็กแต่ข้างเง่าข้างล่างมันใหญ่ เราก็ต้องหาเง่า ดูว่ามันลึกแค่ไหนก่อน ครับ เราจะได้กะน้ำหนักที่แทงลงไปถูก อย่างนี้ต้องแทงสองฝั่งนะครับเพราะว่าเง่ามันใหญ่ อย่างงัดนะงัดเง่าแตกเลย แทงได้แต่อย่างงัดครับถ้างัดปุ๊บเง่ามันจะแตกเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดเง่าไง เมื่อเง่ามันใหญ่ต้องแทงสองฝั่งครับ นี่ฮะเงากล้วยจะสมบูรณ์มากแล้วก็ไม่ อึ๊บเดี๋ยวนะ ครับเงามันจะสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ไม่เกิดบาดแผลที่ต้นแม่มากนัก ครับผม เสร็จแล้วก็กลบเลยนะครับ เอาหน้าดินจากอื่นมากลบนะครับ ไหนๆเราก็ขุดลึกไปแล้วอะ ก็เอาหน้าดินมากลบ อย่างเงี้ยครับไม่ต้องเอาแถวนี้ที่เราขุดนะครับเอาหน้าดินดีๆมากลบเลย หรือใครจะใส่ปุ๋ยหยอดลงไป ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ย คราวนี้ต้นแม่ก็จะ อยู่ได้อีกนานครับ เดี๋ยวก็ได้หน่อใหม่ ครับ เหยียบให้แน่นนะเหยียบให้แน่น นี่ต้นแม่จะไม่ช้ำเง่าก็ไม่แตก เพราะฉะนั้นเง่าจากของเราที่เราขายไปเนี่ยมันจึงปลูกติดดีไง ประเด็นคือ ต้องรดน้ำให้ชุ่มให้แฉะนะ ปลูกวันแรก เหยียบให้แน่น วันที่สองนี้เอาให้น้ำขังเลยครับแล้วก็เหยียบซ้ำ ครับ นะ ได้ไง มันไม่ใช่แค่ขี้โคลนนะครับ ต้องเอามาเผื่อรากเขาเดินด้วย นะที่เหลือก็เอา โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อย เท่านี้ครับ ต้นแม่ไม่ช้ำ โอเคครับเนาะ นี่ปลูกไม่ให้มันตายก็ต้องขุดกันแบบนี้แหละครับ ขุดกันแบบนี้ปลูกกันแบบนี้ แล้วต้นแม่ก็จะไม่ช้ำครับเสร็จแล้วก็ถ้ามีฟางมีอะไรมาแล้วก็เอาปุ๋ยโรยซะ เอาฟางห่มครับ แล้วก็รดน้ำเท่านี้ก็กล้วยก็จะเจริญเติบโตต่อไปได้แล้วนะ โอเคครับ ได้4 หน่อแล้ววันนี้ ก็เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้าไปครับกล้วยหอมข้าวบัณฑิตนะครับโอเคครับสวัสดีครับ